สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
อ่าฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ
อือหือ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์จนถึง 14 มีนาคมค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมในเดือนกันยายนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อือหือ
ตัวตนคุณจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนกันยายนของคุณกุมจะเป็นอย่างไรอ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อือหือ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีเลยนะคะ จะแม่นยำมากๆค่ะ
อ่าฮะ
เริ่มเลยนะคะ
มาเลยค่ะ
คุณกุมตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
น้องแจกันน้อย เดือนนี้ที่บ้านมีแอร์เปิดให้หมดทุกห้องเลยนะ <laughs> นะ
<laughs>
มีแอร์เปิดให้หมดเลยนะ แล้วก็พยายามกินน้ำแข็งเยอะๆนะ เรียกว่าพยายามอาบน้ำบ่อยๆด้วย
ถ้าฝนตกต้องออกไปตากฝนอย่างนี้เหรอ
ออกไปเล่นน้ำก็ได้
<laughs>
<laughs> ออกไปทำอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนมรณะ
ค่ะ
เป็นเดือนที่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกหนัก มันอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยอะไรกับฉันนักหนา แต่มันคือดี ต้องบอกว่ามันคือดี
ค่ะ
เพราะมันเป็น Wheel of Fortune ค่ะ
ค่ะ
วงล้อหมุนแล้วนะวงล้อหมุน วงล้อแห่งความโชคดีด้วย แล้วมากับ 7ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
เห็นไหม7ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่า คือมีอะไรทุกอย่าง มีอะไรทุกอย่าง ไม่ใช่บางอย่าง ทุกอย่าง ลายล้อมเข้ามาเนี่ยล้อมตัวคุณเลยอ่ะเขาเรียกว่าตีฝ่าวงล้อมเข้ามาถึงคุณเลย
ค่ะ เข้ามาในเวลาเดียวกัน
ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันเหนื่อย รู้สึกว่ามันหนัก รู้สึกว่ามันเยอะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอะไรกับฉันนักหนา รู้สึกว่าวุ่นวายกับฉันจังเลย ฉันอยากอยู่คนเดียวมันไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นเวลาที่คุณอยู่คนเดียวไม่ได้
ค่ะ
มันเป็นเวลาที่จังหวะที่คุณจะทำอะไรคนเดียวไม่ได้ คุณต้องทำอะไรร่วมกับคนอื่น
ค่ะ
คุณจะต้องไปทำอะไร จะต้องไปพูดคุย จะต้องมีการติดต่อ จะต้องมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม แล้วมันจะดี แล้วมันจะ work มากในเดือนนี้
คือต้องมีการติดต่อต้องมีการประสาน
อะไรแบบนี้ งั้นเรามาดูการงานเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง
การงานของคุณกุมเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะ การงานเป็น3เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
มีการติดต่อ มีการทำอะไรต่อมีอะไรกันหลายคน แล้วก็มากับ5เหรียญค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
คือบางอย่างมีอุปปัญหา มีอุปสรรค มันเหมือนเข้ามาในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
มันเหมือนทุกอย่างมันลุมเข้ามา แต่มีคุณคนเดียวที่สามารถจะตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ เขาเรียกว่าตัวคุณเองเหมือนเป็นฮีโร่ในตรงเนี้ยเหมือนเป็นฮีโร่
ค่ะ
เหมือนเป็นอะไรที่แบบทุกคนน่ะ อยากให้คุณเป็นผู้นำ อยากให้คุณทำ หรืออยากให้คุณอะไรแบบนี้ แต่คุณก็มีความรู้สึกว่า อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม อะไรแบบนี้ เหมือนอาการประมาณนี้คุณอ้อย
คือเหมือนว่าเขาเป็นคนเดียวที่จัดการได้
ใช
คนอื่น่ก็เลยอยากจะพึ่งพาว่าจัดการให้หน่อย
เหมือนทุกคนน่ะเขาพยายามที่อยากจะเข้ามาหาคุณเพื่อให้คุณน่ะช่วยเหลือหรือเพื่อให้คุณน่ะแก้ปัญหาให้หรือเพื่อให้คุณทำหรืออะไรแบบนี้ แต่ตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าอารมณ์ฉันไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไรกับใครในเวลานี้
ไม่ว่าง
หรือแบบไม่สะดวกค่ะอะไรแบบนี้คือไม่ได้นะเพราะว่าเราจะบอกว่าตอนนี้เป็นเดือนมรณะเป็นเดือนที่ถ้าคุณน่ะสามารถตีฝ่าวงล้อมนี้ได้นะคุณรู้ไหมว่าเดือนหน้าสุภาแล้วกัมมะเนี่ยคุณจะมีโอกาสดีๆหนทางดีๆโชคลาภดีๆลอยมาถึงตัวเลย
อืม ค่ะ ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนช่วยเขาไปก่อน
เราจะบอกอย่างนี้ นะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
โอเค การเงินของคุณกุมเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
มันร้อนทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์ค่ะตอนนี้ <laughs> นะคะ5ถ้วยค่ะ
ค่ะ
เราจะบอกว่าดาวพฤหัสดาวการเงินเดินเข้าวินาศในเวลานี้ด้วยทำให้คุณร้อนหน่อยหนึ่งมากับ3ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
การเงินของเราเนี่ยนะเราจะบอกว่าก็น้องแจกันของพิมพ์เนี่ยก็ไปจัดของใหญ่มาแล้วไปจัดของใหญ่มาอย่างนึงแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยถูกใจ
ค่ะ
รู้สึกว่าในอีก 2-3 เดือนที่จะถึงเนี่ยก็อยากจะขยับขยายไอ้ของที่ไปจัดมาสักหน่อยหรืออาจจะอยากไปจัดเพิ่มหรืออาจจะอยากไปอะไรนิดนึงอยากจะไปจัดให้ใครหรือนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้เหมือนสภาวะการเงินของเราเนี่ยก็รู้สึกอึนๆเหมือนกันนะการเงิน
ค่ะ อืม ไม่อำนวยเท่าไหร่
ก็รู้สึกว่าไม่ถูกใจตอนนี้
อืม
โอ้ฉันอยากจะนู่นจะนี่จะนั่นแต่การเงินก็รู้สึกว่าอึดอัดใจหน่อยก็ไม่เป็นไรทนไปก่อนเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนมรณะที่มันต้องแก้ปัญหาไปทีละอย่างทีละสเต็ป
ค่ะ ค่ะ
เดือนหน้าสุภาเนี่ยเดือนตุลาสุภาคุณมีความสำเร็จในเรื่องการเงินแน่
ความรักล่ะคะ
มาดูความรักเลยค่ะ
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
ความรักก็เป็นจังหวะอัศวินดาบค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วมาเนี่ยนะเราจะบอกว่ามากับ1ไม้เท้าด้วย
ค่ะ
อัศวินดาบเนี่ยมากับ1ไม้เท้า มาเป็นในลักษณะที่เราต้องบอกว่าดาวความรักของคุณไปอยู่ในเรือนมรณะอีกดวงหนึ่งแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยคนที่มีคู่อยู่ถึงบอกไงว่ามีแอร์เนี่ยเปิดตั้งแต่เข้าบ้านมาเลยนะคะ
อือฮึ
เขาเรียกว่าต้องโทรสั่งเขาเรียกว่าใช้โทรศัพท์โทรเปิดแอร์ตั้งแต่อยู่ปากซอย
<laughs> กดรีโมทเลยเหรอ
เปิดแอร์ตั้งแต่เปิดอยู่ปากซอยเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าอะไรเพราะว่าจังหวะใจร้อนมากตอนนี้คือปัตตนิมรณะประสบการณ์นี้คุณอ้อย
ค่ะ
<laughs> เราจะต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณก็จะใจร้อนกับคนรักนิดนึงรู้สึกว่าเฮ้ยคนรักทำอะไรไม่ค่อยถูกใจคุณหรือคุณรู้สึกว่าเหนื่อยใจกับคนรักรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงไม่
<laughs> ค่ะ
take care เราไม่ดูแลเราหรืออะไรแต่คุณรู้ไหมว่าเขาอาจจะมีเบื้องหลังที่อาจจะแบบทุกข์หรืออาจจะมีความเหนื่อยหรืออาจจะอยากรอให้คุณเนี่ยไปเอาใจเขาอยู่ก็ได้
คือไม่ได้อย่างใจว่างั้น
เหมือนเดือนนี้คนที่มีคู่อาจจะไม่ได้แด่งใจแต่ตัวคุณเองเป็นคนใจร้อนด้วยไงพิมพ์ก็เลยบอกว่าคุณเปิดแอร์ตั้งแต่อยู่ปากซอยเลยนะเดือนนี้และสำหรับคนไม่มีคู่ล่ะคะไม่มีคู่เนี่ยจังหวะมีคนเข้ามาตอนนี้ก็ไม่ถูกใจคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเอาเวลาเนี่ยไปแก้ปัญหากับสิ่งต่างๆเรื่องงาน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนเลยต้องบอกว่าก่อนเลยเพราะคุณแก้ได้คุณทำได้คุณมีความสามารถ
ค่ะ
ความสามารถคุณมีเยอะกว่าคนอื่นทุกคนรอคุณอยู่ในเวลานี้นะ
ค่ะ
Okay.
บทสรุปเลยค่ะ
บทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไรคะขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะคุณค่ะ
บทสรุปนะคะเป็น7ดาบค่ะ
โอเคค่ะ
แหมที่อย่างเงี้ยก้าวไม่ออกเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ที่อย่างนี้แล้วก็ มากับ2ไม้เท้าค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
บทสรุปอย่างที่เราบอกไงว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมือนกับมีอะไรหลายอย่างเนี่ยตีฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้พอออกไปได้ปุ๊บนะเดือนหน้าเนี่ยมาเป็น2ไม้เท้า
ค่ะ
เดือนหน้าเนี่ยมีโอกาสดีๆมีสิ่งดีๆรออยู่เยอะมากแต่ตัวคุณเองเนี่ยยังแบบชั่งใจอยู่ว่าจะนู่นจะนี่จะนั่นติดขัดเรื่องเดียว
อืม
ที่บอกเลยคือความใจร้อน
อืม
ความใจร้อนความใจเร็วความแบบเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างเราไม่อยากรอ
ค่ะ
อยากได้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อะไรแบบเนี้ยคือจังหวะมันต้องดึงเกมบ้างมันต้องรู้จักรอบ้างแล้วมันจะมีความสำเร็จที่ยั่งยืนแล้วยืนยาว
อ่าก็คือต้องดูจังหวะ
นะ ใช่
ก็เหมือนกับถ้าเรามีเข็มทิศที่ดีเราก็จะได้รู้ว่าจังหวะนี้ควรจะไปหรือยัง
ใช่ค่ะ
นะคะคนที่รอเข็มทิศดวงชะตาของปีหน้า
อืม
2565
ค่ะ
มาแล้วนะคะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วสามารถสั่งจองได้คุณก็จะได้ดูดวงกับอาจารย์พิมพ์
อือหือ
ฟรีด้วย1ครั้งนะคะโอเคค่ะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ